ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือนาฬิกาที่ผมมีนะครับ โดยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนาฬิกาอยู่บ่อยครั้งนะครับ นาฬิกาของผมเนี่ยมันก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับในทุกๆปี ในช่วงปีเนี้ยการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเดินทางของ collection นาฬิกาผมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยก่อนหน้านี้นาฬิกาที่ผมมีอยู่เนี่ยจะเป็นนาฬิกาควอตซ์นะครับ โดยจะเป็น G-Shock ซะส่วนใหญ่ ซึ่งณตอนนี้เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่ามี G-Shock อยู่เพียงแค่เรือนเดียวนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่เป็นระบบกลไก automatic แล้วก็ระบบกลไกไขลานนะครับ โดยระบบควอตซ์เนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่เรือนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไปพร้อมๆกันทีละเรือนนะครับ โดยเรือนแรกนะครับ ผมจะขออนุญาตรีวิวจากเรือนนี้นะครับ โดยนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาของพ่อผมนะครับก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยท่านเก็บนาฬิกาเรือนนี้ไว้ในกล่องในตู้นะครับ ซึ่งตอนที่ผมจัดของจัดอะไรในบ้านนะครับ ผมก็ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ซึ่งตอนที่เจอเนี่ยมันถ่านหมดนะครับ มันหยุดเดิน ผมก็เลยนำไปเปลี่ยนถ่านนะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ผมก็เลยนำมาใช้ ซึ่งเรือนนี้ผมใส่ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีทอง ผมไม่ค่อยชอบสีทองนะครับ แต่ว่าที่นำมาใส่นำมาใช้เพราะว่ามันทำให้คิดถึงพ่อนะครับ ช่วงเวลาก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ย ท่านก็ค่อนข้างที่จะใช้เรือนนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่แล้วก็รู้สึกถึงท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับพอใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างหนัก ใส่แล้วก็ดูเต็มข้อนิดนึงนะครับส่วนเรือนต่อไปนะครับ ผมจะขอรีวิวเป็น Rolex เรือนนี้นะครับ ซึ่ง Rolex เรือนนี้นะครับ ผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับ ว่าการได้เจ้าเรือนนี้มาผมได้มายังไงนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยดูผมก็จะเล่าสั้นๆนะครับ ว่าผมมีนาฬิกาโอเมก้าอยู่เรือนหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Speedmaster Reduced นะครับ ผมนำเจ้านาฬิกาโอเมก้าเนี่ยไปแลกเจ้าเรือนนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Rolex Oyster นะครับ Reference หกสี่สองหก นะครับ จะไม่มีวันที่ หน้าตาก็เรียบๆคลีนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลไกไขลานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ พอขึ้นข้อออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เรือนต่อมานะครับก็คือ เรือนนี้นะครับ เรือนนี้ก็เป็นนาฬิกาของพ่อผมอีกแล้วนะครับ เรือนนี้ท่านใส่ตอนประมาณน่าจะประมาณบรรจุข้าราชการใหม่ๆนะครับ เรือนนี้ถ้า ผมจำไม่ผิดเนี่ยอายุน่าจะประมาณ สี่สิบ ปีได้แล้วล่ะครับ น่าจะแก่กว่าผมอะ โดยเรือนนี้นะครับก็คือ Seiko ไฟว์ Sport นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ automatic ก็จะมีวันที่แล้วก็มีวันบอกนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยจะอยู่ทาง สี่นาฬิกานะครับ โดยเรือนนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละมัน เมื่อก่อนมันเป็นสายหนังนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นสายหนังเพราะว่าผมเอาไปเปลี่ยนแต่ตอนนี้คือผม อยากให้มันอยู่ในสภาพที่เดิมที่สุดนะครับผมก็เลย เอาไปเปลี่ยนกลับเป็นสายเหล็ก ที่เป็นสายเหล็กคู่ตัวของเขานะครับจะเห็นว่า ตัวสายกับ ตัว End-link เนี่ยมันจะแนบสนิทกันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันอยู่ในสภาพเดิมที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ เรือนต่อมานะครับก็คือเรือนนี้ เรือนนี้นะครับ โดยเรือนนี้ก็เป็นนาฬิกาของพ่อผมนะครับ อีกเรือนหนึ่ง ซึ่งเป็นระบบ automatic นะครับ ตัวนี้คือ Seiko นะครับ แล้วก็เรือนนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ คือตอนที่ผมรีวิวเนี่ยมันจะเป็นสายหนังเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมอยากให้มันอยู่ในสภาพเดิมๆที่สุด ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นสายเหล็กนะครับ จะเห็นว่าสายมันค่อนข้างวินเทจนิดนึงนะครับ ใส่เนี่ยก็จะคล้ายๆอากงอาแปะนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ อยากให้มันอยู่ในสภาพเดิมๆที่สุดอะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อเรือนนี้ให้ดูนะครับ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ เรือนนี้ นะครับ เรือนนี้คือ Seiko อีกแล้วนะครับ แต่เป็น Seiko ของผู้หญิง ชื่อรุ่นก็คือ Seiko Lucia นะครับ ผมจำรหัสไม่ได้แล้วแหละ เรือนนี้ผมซื้อให้แฟนนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ได้นะครับ ข้อมือแฟนกับข้อมือผมเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ ข้างหลังจะเห็นตัวอักษร แอล เค นะครับ ก็คือย่อมาจากลูเคียนะครับ เป็นชื่อรุ่นลูเคีย ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดจะเป็นสีชมพูนะครับ มันเป็นชมพูแชมเปญอะ มาพร้อมสายเหล็กนะครับ กระจกเนี่ย เท่าที่ผมไปดูรีวิวนะครับ อันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ กระจกเนี่ยน่าจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยดูรีวิวเนี่ย เจ้าเรือนเนี่ยมันจะมีไซคลอปอยู่ตรงวันที่นะครับ แต่ตัวกระจกเรือนเนี่ยมันไม่มีไซคลอปแสดงว่า กระจกเนี่ยน่าจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ พอขึ้นข้อออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า ก็ใส่ได้นะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ ส่วนเรือนต่อไปนะครับ ก็คือเรือนนี้ เรือนนี้นะครับ ยี่ห้อ Vantage นะครับ เป็นนาฬิกาไขลานเรือนแรกของผมนะครับ คือปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็นระบบควอตซ์กับ ระบบออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดู ขึ้นข้อออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เรือนนี้ผมได้มาแค่ตัวเรือนนะครับ แล้วก็เรือนนี้จะบอกว่า ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ส่งเข้า service ไปหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า ตอนที่ได้มาเนี่ยไม่รู้เจ้าของเก่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับ แต่ว่า ตอนที่ผมใส่เนี่ยอาการมันเดินเดินหยุดหยุดนะครับ ก็เลยนำไปล้างเครื่อง ช่างบอกว่า เครื่องข้างในเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับ คือมันค่อนข้างเก่าแล้วอะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยดูข้อมูลเรือนนี้อยู่นะครับ มัน น่าจะเคยวางจำหน่ายอยู่ประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้ครับ เรือนต่อมานะครับก็คือเรือนนี้ เรือนนี้ก็เป็นนาฬิกาไขลานอีกแล้วนะครับ ซึ่งยี่ห้อเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะเขียนว่า Lord Carvet นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ จะเห็นว่าเรือนค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะนะครับ เรือนนี้เองก็เช่นกันนะครับ คือตอนนั้นนะผมมีความชื่นชอบนาฬิกาทหารอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็คืออยากได้นาฬิกาที่มันเป็นแนวทหารแนวสงครามโลกอะเรือนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแนวทหารเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดู คืออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงนะครับต่อมาเรือนสุดท้ายนะครับ ก็คือเรือนนี้ G-Shock นะครับ เรือนนี้นะครับคือ G-Shock รหัส จี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เจ นะครับ โดยที่เรือนนี้จะมีความพิเศษตรงที่จะเป็นระบบทัชโซล่านะครับ ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวเรือนเนี่ยสีดำนะครับ รูปทรงอันนี้จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ที่อ้างอิงมาจากรุ่น original ของเขานะครับ ก็คือ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษกว่าตรงที่มันเป็นระบบทัชโซล่านะครับ ถ่านเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าใช้ได้ สิบห้า ปีนะครับ เวลาเราใส่ใช้งานแล้วมันเจอแสงเจอแดดเนี่ย มันก็จะ recharge ไปเรื่อยๆนะครับ เรือนนี้เป็นนาฬิกา G-Shock เรือนเดียวที่ผมเหลืออยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมมี G-Shock น่าจะเจ็ดเรือนได้แหละ แต่ว่าผมก็ขายออกไปนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนถ่านนะครับ ก็จะเก็บไว้เฉพาะเรือนนี้นะครับ เพราะว่าถ่านมันสามารถอยู่ได้นานนะครับ เป็นถ่านชาร์จ แล้วก็มันเป็นทรง original นะครับ ของ G-Shock ถ้าจะต้องเก็บ G-Shock สักเรือนหนึ่งเนี่ย ก็ควรจะเป็นรุ่นนี้นี่แหละครับ แล้วก็เรือนนี้ผมจะส่วนมากจะใส่ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ พอขึ้นข้อออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเจ้าเรือนนี้นะครับ มันจะมี ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เวลาที่เราถอดเจ้านาฬิกาเรือนนี้เก็บไว้ในที่มืดๆที่มันไม่มีแสงแดดเนี่ย เซ็นเซอร์มันจะทำงานนะครับ แล้วมันก็จะ ปิดหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับ พอตอนเช้าเราหยิบขึ้นมาใส่เนี่ย มันก็ถึงจะทำงานนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็นาฬิกาของผมทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับ จะมีแค่บางเรือนนะครับ ที่ มันมีเรื่องราวมี story นะครับ อ่าอย่างเช่น เรือน Seiko นะครับ เรือน Seiko สองเรือนเนี้ย นะครับ ที่เป็นของพ่อผม แล้วก็เป็นนาฬิกา automatic เรือนแรกๆของผมนะครับ ซึ่งสองเรือนเนี้ย ผมไม่มีทางขายแน่นอนนะครับ ไม่ว่า collection นาฬิกาของผมมันจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ สองเรือนนี้จะยังอยู่กับผมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ ใส่แล้วนึกถึงพ่อนะครับ ส่วนเรือนอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากมายนะครับ ก็ถ้าปีหน้ามัน มีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ขายเรือนไหนออกไปซื้อเรือนไหนเข้ามาเนี่ย เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ เจอกันปีหน้าครับ